อยากให้ผู้บริหารนะคะช่วยพูดถึงที่มาที่ไปของการนำ Rolife เข้ามาเปิดในประเทศไทยหน่อยค่ะ
ครับแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ เป็นงาน Grand Opening ของร้าน Rolife นะครับ ซึ่งต้องเรียกว่าเปิดเป็นครั้งแรกในภูมิภาคนะครับตะวันออกเฉียงใต้หรือจริงๆในประเทศไทยก็คือครั้งแรกนะครับ ต้องเรียกว่าภายใต้คอนเซปต์ สนุกกับสิ่งเล็กๆนะครับกับไอเดียใหม่ๆ โดยที่ไม่รู้จบนะครับ ซึ่งสาขานี้เป็นสาขาแรกนะครับ แล้วก็ ทางประเทศจีนเนี่ยต้องเรียกว่ามันเป็นสินค้าที่โด่งดังมากนะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าทั่วโลกเลยนะครับ บริษัทเนี่ยก็มียอดขายกว่า 10,000 ล้านบาทนะครับ สินค้าก็หลากหลายมาก จนทางผมเนี่ยมีโอกาสไปพบปะกับทางบริษัท แล้วก็เริ่มจากการเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับจนวันนี้เราได้มีการร่วมทุนการเปิด Rolife Flagship Store ซึ่งครั้งแรกในประเทศไทยที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ สินค้าของ Rolife เนี่ยต้องเรียกว่าอยู่ในหมวดที่เรียกว่าเป็นสินค้าDIY นะครับ DIY เพราะฉะนั้น ลูกค้าเนี่ยซื้อไปเสร็จปุ๊บจะต้องมีการประกอบ แล้วก็มีหลายหมวดหมู่ครับ ไม่ว่าจะเป็น miniature house หรือเรียกว่าบ้านจิ๋วนะครับ มีอีก category ซึ่งเป็นเรื่องของ bookshelf นะครับ ครับ แล้วก็มีเรื่องของการไปประดิษฐ์ประดอยเรื่องของ สถาปัตยกรรมระดับโลกที่ดังๆ ไม่ว่าจะเป็นหอไอเฟลนะครับหรือไอเฟลอะไรต่างๆ มากมายเลยนะครับและที่สำคัญครับกระแสของกล่องสุ่มนี่มาแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นทาง Rolife เองก็จะมีกล่องสุ่มที่เป็น art toy ใน character ของเขาก็คือน้องแนนซี่นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดหมวดนี้ครับจะรวมกันอยู่ในร้าน Rolife Flagship Store ซึ่งเราเชื่อว่าร้านเนี้จะสามารถดึงประสบการณ์นะครับของการประกอบก็คือการทำ DIY เนี่ย ให้กับผู้บริโภคได้เห็นกันในร้านนี้ครับ
นอกเหนือจากเสน่ห์ของมันที่แบบว่าคนที่เข้ามาใช้บริการคือจะต้องมา DIY ด้วยตัวเองแล้วมันยังมีอย่างอื่นที่เพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมคะสำหรับตัว Rolife เอง
ต้องเรียกว่าจุดแข็งของเขาเนี่ยเป็นเราจะเห็นว่าการประกอบก็คือ hobby นะครับเป็นเรื่องของงานอดิเรกนะครับ ต้องเรียกว่าแรงบันดาลใจของสินค้าเขาเนี่ยก็เริ่มจากว่าตอนนี้มนุษย์เราเนี่ยค่อนข้างใช้ชีวิตที่ค่อนข้างเร่งรีบนะครับเราอยากเวลาสมมุติเราอยากจะอยู่ตัวคนเดียวอยู่ที่บ้านนะครับ สินค้าเนี่ยไม่ใช่ซื้อไปปุ๊บไปจะสามารถไปตั้งได้เลย จะต้องใช้เวลากับมันอยู่ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มีการประกอบนะครับก็จะมีเรื่อง engagement ที่ผมคิดว่าสูง และที่สำคัญเลยเนี่ย ซื้อให้ตัวเองก็ใช่แล้วนะครับในมุมงานอดิเรกและที่สำคัญเนี่ยสามารถซื้อเป็นของขวัญเป็น gift ให้กับบุคคลอื่นด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นสินค้าที่ค่อนข้างจะมีจุดแตกต่างจากสินค้าอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องการประกอบเรื่องการ DIY เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วอนาคตอันใกล้นะครับเราอาจจะมองไปถึงเรื่องการ customize นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ customize นะครับอนาคตนะครับผู้บริโภคสามารถที่จะเลือกชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นส่วนตรงนู้นมาประกอบเป็นสินค้าที่แตกต่างจากสินค้าอื่นๆได้ด้วยครับ
ต้าล่ะคะวันนี้ได้มาร่วมงานเปิดงานได้เข้าไปชม ประทับใจอะไรไงบ้างไหมคะ
จริงๆอ่ะผมมาถึงที่นี่ปุ๊บแล้วก็ ผมกับพี่มีนได้มีโอกาสได้ไปเดินชมในร้านก่อนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าในร้านมีของเยอะแยะมากมายเลยแล้วผมรู้สึกว่าเป็นของที่น่าสนใจมาก ในการที่ตั้งโชว์ก็ได้ หรือว่าเราสามารถซื้อสิ่งของทุกอย่างในร้านนี้ไปให้คนที่เรารักได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เป็นเกียรติมากที่วันนี้ผมได้มากับพี่มีนที่Rolife ที่สาขาแรกในประเทศไทยเลยครับ
มีถูกใจตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะเพราะเห็นเมื่อกี้เล่นกิจกรรมบนเวที
โอ้ใช่ใช่ใช่จริงจริงๆอ่ะผมถูกใจหลายตัวมากแต่หลักๆเลยจะเป็นพวกที่เป็น อย่างเป็น ที่เล่นเสียงที่เล่นแผ่นเสียงอะไรพวกนี้แล้วก็ไอ ไอเฟลก็ชอบอะไรเงี้ยใช่จริงๆชอบหลายอย่างเลยครับ
แล้วมีล่ะคะ
ครับผม ก็ พอได้มาดูของจริงก็ใหญ่มากครับที่ Rolife มีของเยอะมากเลย แล้วก็ยังคุยกับพี่เอกกับต้าอยู่ว่า ปีใหม่นี้ต้องแบบเตรียมของจับฉลากเดินเข้ามาเลยครับมีแบบ
แน่นอน
หลายราคาที่จับต้องได้ด้วย แล้วก็ของมันเอาไปใช้ได้จริง แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อะไรเงี้ยด้วยครับ แล้วก็ชอบที่คอนเซปต์ที่บอกว่าของทุกชิ้นเขาเหมือนจะมีความมีชีวิตนะครับ
อืม
หลาย ๆ ชิ้นขยับได้หลาย ๆ ชิ้นแบบเปิดปิดไฟได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่ใช่แค่ของเล่นที่ซื้อไปตั้งโชว์แล้วสวยงามอันนั้นก็เต็ม10แล้วเนาะแต่ว่าการที่เขาเปิดไฟได้เขาขยับมีแบบเครื่องดนตรีที่สีได้อย่างเงี้ย เราเห็นแล้วแบบโอ้โหมันแบบมันเกินกว่าที่เราคาดคิดไปเยอะเลยครับ ชอบครับ
อย่างเมื่อกี้น้องแนนซี่เป็นไงบ้างคะ
นี่ผมพยายามแต่งตัวมาให้เหมือนน้องแนนซี่มากแต่ยังน่ารักสู้น้องแนนซี่ไม่ได้เลย <laughs> คือเขาเป็น character ที่ฮิตมากที่จีนอยู่แล้วอะครับ เรารู้สึกว่าการมาที่นี่โหน่าจะแบบจุดกระแสกล่องสุ่มเอยกระแสของเล่น art toy ให้กับประเทศไทยได้อีกเยอะเลยครับ
ผู้บริหารคะแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราได้รับกระแสดี feedback ดีอย่างนี้มีโอกาสที่จะขยายไปโซนอื่นๆไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าเอาณปัจจุบันเนี่ย เราได้การทำเปิด soft opening ไปแล้วนะครับ ประมาณ 1 อาทิตย์ ต้องเรียกว่า sold out ภายใน 5 วัน เพราะฉะนั้นสินค้าที่เห็นกันอยู่ในร้านวันนี้ ขึ้นเครื่องบินมาครับ เพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวเราสินค้าภายใน 5 วัน เราไม่คิดว่ามันจะขายหมดได้เร็วขนาดนี้ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือ จริง ๆ เราได้เปิด2เราไปเปิดสาขาที่2เนี่ยภายในอาทิตย์แรกของการเปิดร้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นสินค้าค่อนข้างขาด เพราะฉะนั้นเพื่อการจัดงานวันนี้เราได้ก็เรียกว่า by air มาเลยครับ เพราะว่าถ้าขึ้นเรือมาคงไม่ทันงั้นกระแสตอบรับเนี่ยต้องเรียกว่า เราทราบอยู่แล้วว่าค่อนข้างขายดีเป็นเหตุผลที่เรามาเปิด flagship store นะครับ แล้วก็สำหรับปีหน้าก็วางแผนไว้ว่าอยากจะเปิดร้าน Rolife อีกประมาณขั้นต่ำ10 สาขา 10 สาขา ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเปิดที่หัวเมืองใหญ่ๆในประเทศไทยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเทรนด์เรื่องของการประกอบเรื่องของ DIY ซึ่งต้องเรียกว่าเป็น category ที่แตกต่างจากสินค้าอื่นๆ ผมคิดว่าเรื่องของยอดขายแล้วก็การเจริญเติบโตเนี่ยก็อีกไกลครับ
สุดท้ายอยากให้สองคนช่วยฝากหน่อยค่ะ Rolife นะคะ
โอเคครับผมก็ฝาก Rolife ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับรับรองว่าถ้าทุกคนเนี่ยได้เข้ามาชมในภายในร้านแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ถูกใจแน่นอนครับผม
ครับก็อยากชวนทุกคนเดินเข้ามาดูนะครับ ก็จะได้ประสบการณ์ที่มากกว่าการแบบดูในทีวีดูในเว็บดูในมือถือนะ ได้มาเห็นของจริง ได้มาเห็นการขยับของจริงแบบเราว่าดวงตกหลายชิ้นแน่นอน
ครับ